ไฮไลท์ของรายการป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้ ป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้ช่วงสองป้าเข้าครัวนะคะ วันนี้จะพามาทำ
มาค่ะ วันนี้เราจะทำจาจังมยอนนะคะ แบบง่ายๆนะคะ โดยที่เราใช้ ราเมงสำเร็จรูปนะคะ ที่เป็น Korean Black Bean Sauce นะคะ เราจะได้ใช้ซอสนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะทำให้ใส่เครื่องเข้าไปด้วยนะคะ ใส่เครื่องก็คือเดี๋ยวเราจะมีอันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะคะ แล้วก็มีปลาหมึก นะคะ แล้วก็มีผักต่างๆค่ะ มีแครอทนะคะ หอมใหญ่ค่ะ หั่นเป็นเต๋าๆ แล้วก็พอดีหาซูกินี่ไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้เป็นเห็ดเอรินจิ นะคะ แล้วก็มี ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ย จริงๆเรามีซอสแล้ว แต่เครื่องปรุงเนี่ยเราจะมาปรุงตอนที่เราผัดเครื่องนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันงา ใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็มีน้ำเชื่อมข้าวโพด ช่วงนี้เราก็เอาผักที่ จะสุกยากเนี่ย คือแครอทลงไปพร้อมกันด้วยเลย นะคะ
สีสวยมากค่ะ
สีสวยมาก สีสวยมาก อ่ะ อันนี้เราใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไป หอมใหญ่ แต่พอดีอันนี้เรามี หอมซุปลูกเล็ก แล้วก็มาใช้แทน
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย
นี่มาดู
ใครเห็นเมนูนี้นะคะ ก็รีบกลับไปเข้าครัวกันเลยค่ะ
โอ้โห น่าทานจัง เดี๋ยวต้องไป ให้ชิมดู โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ อาหารเกาหลีนะคะ ขาดไม่ได้ก็คืองาค่ะ
ดูสูตรอาหารได้ใน YouTube ป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้นะคะ
นะคะ แล้วก็โรยงาลงไป เต็มๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม อืม
เลิศ
สุดยอด
ค่ะ รายละเอียดของเมนูต่างๆนะคะ ก็สามารถจะดูได้ทาง YouTube นะคะ ป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้นะคะ จะเขียนไปให้นะคะ มาดูวิธีการทำอาหารเกาหลีกันต่อเลยค่ะ
วันนี้จะทำปลาหมึกผัด เผ็ดนะคะ ของเกาหลีนะคะ สิ่งที่จะมีก็คือ ไปซื้อปลาหมึกสายมาเน้นหนวดชอบนะคะ แล้วก็มีผักค่ะ มีแครอทนะคะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดู แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เอ่อ พริกหวานไม่มีใช้พริกชี้ฟ้านะคะ ป้าใช้พริกชี้ฟ้าแทน แล้วก็มีขิงนะคะ อันนี้เราจะใช้ขิงแห้งที่เราเก็บไว้ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีโคชูจังนะคะ พริกป่นเกาหลี แล้วก็มีโชยุนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงานะคะ กระเทียมค่ะ ขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ขอให้แบบว่า
อื้อหือ โอ้โห คือตอนนี้เดี๋ยวต้องขอถ่ายรูป
เกาหลี
อ่ะ
สักนิดนึงนะคะ ขอใส่ผงสามเกลอนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอใส่ความเป็นไทยนิดนึง เพิ่มให้มันแบบว่า
ค่ะ ให้เกาหลีงงกันไป <laughs> ผงสามเกลอของเราก็คือ กระเทียมพริกไทย ผักรากผักชี นะคะ เราก็เพื่อให้มันแบบ
อรรถ
บูสต์รสชาติขึ้นมา ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้